ขอต้อนรับเข้าสู่สถาบันปั้นนักไลฟ์นะครับ KOL Academy by Getfin ครับ
Getfin สร้างเส้นทางมาวินให้ทุกคนมีแต่ได้
ใน EP ก่อนหน้านี้เราสอนเรื่องการสร้าง Channel มาแล้วการทำรูปโปรไฟล์มาแล้วนะครับอ่ะครั้งนี้เป็นอีกหนึ่ง EP ที่สำคัญมากๆครับ เราจะสอนให้คุณรู้จักแอปพลิเคชันที่แตกมา
ครับ
เป็นแอปพลิเคชันที่แตกมาจาก Facebook อีกทีหนึ่งแต่จริงๆแล้วมันก็คือ Facebook รูปแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ภาษาไทยเราเรียกมันว่าตัวจัดการ Facebook หรือ Facebook มันเรียกว่า Facebook Business Suite นั่นเองนะครับโอเค เอาง่ายๆใน Facebook ของเราที่มันเป็นสีฟ้าๆเนี่ยนะครับมันจะรวมนี่
ครับ นี่นะผมเข้าไป
มันจะรวมทั้ง Facebook ส่วนตัวของเรา แล้วก็รวมแฟนเพจของเราทั้งหมดเลย
ใช่ครับรวมทั้งหมด
บางทีแฟนเพจก็อยากจะไลฟ์นะครับมันงงๆไปหมด
ครับ อ่า
แต่ถ้าคุณอยากทำงานนะครับ อยากจะ Live สดให้แบบว่าเป็นการทำงานโดยเฉพาะนะครับ แบบว่าโพสต์เอาไว้โพสต์ภาพนิ่งเอาไว้โพสต์วิดีโอเอาไว้ Live สดเอาไว้จัดการ เฉพาะแฟนเพจเฉพาะผมแนะนำเลยให้คุณดาวน์โหลดเจ้า Facebook Business Suite มาใช้จะง่ายกว่า
ครับ
ซึ่งไอแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ มันคือตัวจัดการแฟนเพจนั่นแหละ ซึ่งเราสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งมือถือระบบ Android และก็ iPhone
ได้เลย
มีหมดครับ อ่ะ เดี๋ยวให้โปรปอนดาวน์โหลดมานิดนึงครับ
ครับเราก็เข้าไปเนาะที่ Play Store
เครื่องนี้เป็น Android นะครับ ไปเข้าที่
Android
Play Store ส่วนใครใช้
Store
iPhone ก็เข้าไปที่ App Store นะครับ
ครับเข้าไปที่ Play Store ใช่ไหมฮะจากนั้นกดค้นหาว่า
ครับ
Facebook Business Suite
จากนั้นพิมพ์คำว่า Facebook Business นะครับ แล้วคำว่าสูตรนะครับ
สูตรครับเดี๋ยวนะ
SUIT เนอะโอเค
ครับ Facebook
Facebook ก็สะกดครับง่ายๆเลย
ครับ A C E B
FACEBOOK นะครับ จากนั้นนะครับ
Facebook B U S I N E S S Business นะ
BSINESS นะครับ Business นะครับ แปลว่าธุรกิจนะครับ แล้วก็
เว้นวรรคหน่อย
เว้นวรรคนิดนึงแล้วคำว่า
S U I T สูตรนั่นเองครับ
โอเค Facebook Business Suite นะครับ ไป
S U I T แล้วกดค้นหา เดี๋ยวนะ
มาไหมฮะ
ตัวแรกโอเคมันชื่อว่า Meta แล้ว
โอเค ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้ว
มันเป็น Meta แล้ว
แหม Facebook เขาเปลี่ยน Meta แล้วเรายังไม่ใช้ Facebook โอเค ผมขอโทษนะฮะเขาอัปเดตเรียบร้อยแล้ว เป็น Meta Business Suite
เน็ตสูตรครับ
ตัวเดียวกันมันคือตัวจัดการแฟนเพจนะครับ ไป กดดาวน์โหลดเลย
ของเราดาวน์โหลดแล้วเรียบร้อยแล้ว
ของเราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วกดเปิดครับปุ้ง
กดเปิดไม่เลยนี่
มีข้อแม้นะครับ การจะมีเจ้าไอ้ Facebook Business Suite หรือ Meta Business Suite เนี่ยนะครับ คุณจะต้องมี Facebook ส่วนตัวก่อนนะ
ใช่ครับ
ครับแล้วคุณถึงจะใช้มันได้นะครับ
ครับ ตอนนี้เราเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับจะเห็นว่ามันจะเลือกแฟนเพจหลักของเรา
นี่
นี่เห็นไหมครับแฟนเพจโปรดิวเซอร์ยุง
ดูนะฮะ อันนี้แฟนเพจของผมมีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
สมมุติเรามีหลายแฟนเพจ ไอตัวจัดการแฟนเพจเนี่ยไอ Business Suite เนี่ยครับ มันจะช่วยในการให้เราสามารถสวิตช์แฟนเพจได้เลย
ได้เลย
ยกตัวอย่างนะ สมมุติผมเนี่ยไปดูกัน จริงๆแล้วโปรยุงมีกี่แฟนเพจไปดูกันฮะ
มันจะมีรูปโปรไฟล์เล็กๆอีกโปรไฟล์หนึ่งด้านบนเห็นไหมฮะอยู่ด้านบนนะด้านบนนะบนนี่นี่เลยนี่เลย
เห็นไหม คลิกไปตรงนี้ฮะ แล้วคุณจะสามารถสวิตช์เปลี่ยนเขาเรียกว่า Facebook Fanpage ตัวอื่นที่เราเคยมีนะครับ นี่เลยดูฮะของผมมีกี่อัน
ดูนะดูนะคลิกเปิดมาโอ้โห
โอ้โห คุณเอ้ย มีเพจยุงฟินฟิน
ฟินเนี่ยยุงวินฟินเห็นไหมเพิ่งสร้างเมื่อกี้มีธาตุของหวานโอ้โห
มีธาตุของหวาน
มีไลค์รัวๆโอ้โหเยอะมาก
โอเคโอ้โหมีเต็มเลย
โอ้โหโอ้โหมีเยอะมาก
อันนี้เป็นแฟนเพจที่ผมทดลองทำไว้นะครับแล้วก็มีประสบความสำเร็จบ้างมีแบบล้มเหลวบ้างนะครับอันนี้คือการทดลองถ้าคุณมีหลายแฟนเพจนะครับไอ้เจ้า
ครับ
Business Suite เนี่ยจำเป็นมากๆนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปที่แฟนเพจหลักของเราก่อนนะครับโปรดิวเซอร์ยุง
ครับ อันนี้กลับมาแฟนเพจหลักของเรานะ
ดูนะฮะข้อแรกเลยนะครับข้อดีของ Business Suite คุณสามารถตั้งเวลาในการโพสต์คอนเทนต์ในช่องคุณได้ครับ ตั้งเวลาได้มันดียังไงปอน
ตั้งเวลาได้สมมุติใช่ไหมฮะ
ครับ
สมมุติเนี่ยเรารู้ว่าพรุ่งนี้เราไม่ว่างไงพี่
ครับ
แล้วเราจะทำไงเราอยากมีโพสต์อ่ะ เราก็ตั้งเวลาไว้แล้วเราก็ไปทำธุระของเราแค่นั้นเอง
ครับ โอเค ใน Facebook ส่วนตัวเนี่ยนะครับเวลาจะโพสต์คอนเทนต์เนี่ยนะครับมันจะไม่มีการกำหนดให้สามารถตั้งค่าเวลาล่วงหน้าได้
ถูกต้องครับ
มันคือถ้าเราโพสต์จะโพสต์ภาพนิ่งเนี่ยก็จะโพสต์ตอนนั้นเลยจะโพสต์วิดีโอก็ต้องโพสต์ตอนนั้นเลยนะครับอันนั้นคือข้อจำกัดใน
ณตอนนั้นเลย
Facebook ส่วนตัว
ครับ
นะครับถ้าเราคลิก Facebook ส่วนตัวเนี่ยลองทำให้ดูไหม
ลองทำให้ดูเผื่อไม่เห็นภาพนะ
ลองทำให้ดูเผื่อไม่เห็นภาพครับมาสมมุติเราไปใช้ Facebook Fanpage แล้วเราเข้าแฟนเพจของเรา
ครับ
เวลาโพสต์เนี่ยมันจะไม่มีสิ่งนี้ครับดู
ครับนี่นะเราขออนุญาตเข้าไปที่ Facebook นะครับ
นี่นะครับ เราเข้าไปแฟนเพจพี่ยุงครับดูนะฮะนี่ผมใช้ Facebook ส่วนตัวนะฮะโอเคสมมุติผมเข้าแฟนเพจจาก Facebook อันนี้ฮะ
ครับนี่นะ นี่เข้ามาในแฟนเพจนะ
ดูนะฮะ ปุ้งเข้ามาแล้วนะฮะสมมุติเราจะโพสต์ภาพนิ่งสักโพสต์หนึ่งเนี่ยครับมันจะเป็นแบบนี้ฮะ
ครับ นี่นะเราก็ไปที่โพสต์ก่อนสร้างโพสต์ก่อน ก็คือกดที่รูปภาพสมมุติเลือกมารูปภาพนี้กันเป็นคำคมพี่แล้วกัน
ครับ สมมติผมเลือกนะครับเป็นภาพนิ่งเป็นคำคมมาหนึ่งอันนะครับ
ครับ
สมมุติถ้ามันโพสเลยมันโพสไปเลยนี่
มันนี่โพสต์ไปเลยนะ
โอเค
ลงเลยนะ
โอ้ตายเลยถ้ามันโพสคือมันไม่สามารถคือถ้ามันโพสครับกดคำว่าโพสเนี่ยมันจะต้องโพสเลยตอนนั้นเลย
ครับ ณตอนนั้นเลย
ใช่มันก็จะแบบ real time แต่ผมยังไม่อยากโพสตอนนี้
ครับ
สมมุติผมอยากตั้งค่าให้แบบโพสพรุ่งนี้เช้า
ครับ
6 โมงเช้าเนี่ยนะครับเราไม่สามารถตั้งค่าล่วงหน้าใน Facebook ธรรมดา
ครับทำไม่ได้ครับ
ในแอป Facebook ธรรมดาเราตั้งค่าล่วงหน้าไม่ได้นะครับมันจะมีแค่โพสต์แบบนี้
ใช่ครับ
ข้อดีเราจึงจำเป็นต้องใช้ไอ้ Business Suite นั่นเองไปลองไปที่ Business Suite ดูครับ
สลับมานะมาที่ Business Suite นี่
ครับ
สมมุติเราอยากจะตั้งค่าตั้งล่วงหน้าใช่ไหมครับคือตั้งได้หมดเลยนะทั้งภาพนิ่งวิดีโอตั้งได้หมดเลย
ครับ ครับ ได้หมดเลยทั้งภาพนิ่งและวิดีโอนะครับสมมุติทำเหมือนกันเลยนะครับ
ก็คือ
มาที่แฟนเพจที่เราจะโพสต์ล่วงหน้าครับ
ครับวิธีการก็คือกดบวกด้านล่างปุ่มสีฟ้าเนี่ยกดบวกขึ้นมานะ
นี่สะดวกสบายเลยฮะนี่สะดวกสบายเลยมีบวกมีปุ่มบวกอยู่แล้วครับ
บวกขึ้นมาเลยนะบวก อยู่แล้ว
ถ้าเราจะตั้งค่าล่วงหน้าได้นะครับมีรูปภาพนะครับกับวิดีโอที่เราตั้งค่าล่วงหน้าได้เลยนะ
ใช่ครับ
อ่ะเอารูปภาพมาก่อนครับ
แล้วมาที่คำสั่งรูปภาพ
ครับ
กดที่รูปภาพไปครับ
ครับ
แล้วก็ไปเลือกมาในแกลเลอรี่จากโทรศัพท์เรา
เลือกรูปภาพที่ทุนจะตั้งรูปล่วงนั้นนะครับโพสต์ล่วงหน้า
ใช่ครับ
ไปเลือกมาเลย
เลือกมาเลยผมขออนุญาตเป็นคำคมละกัน
ครับ เมื่อเลือกภาพนิ่งเสร็จแล้ว นะฮะจับตาดูดีๆนะฮะ
สมมติผมเลือกแล้วเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ก็คือกดถัดไปเลย
ครับ
กดถัดไป
ถ้าเป็น Facebook แบบธรรมดาเนี่ยครับเวลาเราจะโพสต์มันจะมีคำว่าบังคับอย่างเดียวเลยคือโพสต์
คือให้โพสต์นะตอนนั้นเลย
ตอนนั้นเลยแต่ถ้าใช้ Business Suite นี่เลยมันจะเป็นคำว่าถัดไปฮะ
ไปนี่ถัดไปก่อนนะ
ดูนะฮะกดถัดไปครับ
กดถัดไปนี่นะ
นี่ จากนั้นนะครับ กดถัดไปอีกคำได้นี่ดูนะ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 
ดูนะกดถัดไปนะดูนะ
นี่
กดนะนี่
นี่
ยังไม่โพสต์นะ
มันยังไม่โพสต์นะฮะมันจะถามเราว่าจะโพสต์เลยไหม เห็นไหมอันบนในสุดเนี่ย
นี่มันจะมีคำสั่งเห็นไหมฮะเผยแพร่เลย
เผยแพร่เลยคือโพสต์นะตอนนี้เลย
ตอนนี้เลย
ถ้าคุณจะเผยแพร่นะตอนนี้เลยคุณก็กดเลย
กดเลยอันนี้เลย
แต่ถ้าเราจะตั้งเวลาล่วงหน้าใช้อันนี้ครับ
ใช้ตัวกำหนดเวลาเป็นภายหลัง ใช้คำสั่งนี้นะ
ครับ
ก็คือคลิกเข้าไปใช่ไหมฮะพอคลิกมาปุ๊บมันจะมี2กล่องใช่ไหมฮะก็คือให้คลิกกล่องแรกก่อนว่าเราเลือกวันก่อนว่าเราจะโพสต์วันไหน
ครับ
สมมติเป็นพรุ่งนี้แล้วกันพรุ่งนี้เราไม่ว่างนะ
ครับ
ก็เลือกเป็นพรุ่งนี้แล้วกดตกลงไป
ครับ
เราเลือกเวลาได้ด้วยนะไม่ใช่แค่ว่าเลือกวันได้อย่างเดียวก็คือมาคลิกที่เวลาด้านหลัง
ครับ
สมมติ6 โมงเช้าเราต้องตื่นไปทำงานแล้วแต่เราอยากโพสต์อะเราไม่มีเวลาโพสต์อะ
ครับ
เราก็ตั้งเวลาเป็น6 โมงไป6 โมงเช้าตั้งเวลาไปได้เห็นไหมฮะ
เลือกเป็น6 โมงกว่าๆนะครับเป็นจำนวนนาทีได้เลยนะครับ
เนี่ยเลือกเป็นนาทีเลยเห็นไหมเนี่ยเลื่อนให้ดูเลยเนี่ย
นี่คือข้อดีนะครับของการโพสต์ล่วงหน้าเช่นสมมติว่าพรุ่งนี้ต้องการจะโพสต์6 โมงแล้วเรายังไม่ตื่น
ครับ
หรือตอนนั้นนะเรากำลังวุ่นอยู่ไม่สามารถมีเวลาโพสต์ได้
ครับ
ทำได้ก่อนล่วงหน้าตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับนี่เป็นข้อดีมากของการใช้ Business Suite นะครับอ่ะสมมติตั้งเวลาเรียบร้อยแล้ว
ตั้งเวลาร้อยกดตกลง
ครับ
แล้วกดที่คำว่ากำหนดเวลาไป จากนั้นเนี่ยมันจะมีคำว่ากำหนดเวลาอีกรอบหนึ่งด้านบนเห็นไหมฮะ ก็คือคลิกไปได้เลยมันก็จะกำหนดเวลาให้เราเสร็จสับเรียบร้อย
โอเคแค่นี้เองครับแค่นี้คือวิธีการโพสต์นะครับกำหนดเวลาล่วงหน้า
ใช่ครับ
บน Business Suite เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาขยี้วิธีการใช้นะครับไอ้เจ้า
ครับ
Business Suite แบบนี้อย่างเต็มประสิทธิภาพกันนะครับวันนี้มาเล่าให้ฟังว่าคุณสมควรจะต้องใช้มันแล้วคุณจะต้องดาวน์โหลดมันมาใช้นะครับโอเคอ่ะข้อดีอันต่อไปนะครับของเจ้า
ครับ
Business Suite ก็คือมันสามารถดูข้อมูลเชิงลึกหลังบ้านได้ครับ
ได้ครับ
ข้อมูลเชิงลึกเนี่ยสำคัญมากนะในการทำ marketing นะครับบน Facebook เนี่ยข้อมูลนะครับข้อมูลสำคัญมากเช่น หลังจากที่เรา Live สดไปแล้วนะครับมีคนดูเยอะไหม มีคนเข้าถึงเยอะไหมนะครับมีเพศหญิงหรือเพศชายเยอะกว่ากันนะครับจำนวนการรับชม engage การเข้าถึงเป็นยังไงบ้างเนี่ยอันนี้สำคัญมากๆใน
ใช่ครับ
Business Suite มันบอกผลในนี้ครับมาดูกันฮะ
สมมติเราเข้ามาเราก็เลือกแฟนเพจที่เราต้องการจะดูข้อมูลเชิงลึกก่อนอันดับแรก
นี่นะฮะนี่นะฮะ
นี่คือแฟนเพจหลักเรานะ
ครับ
จากนั้นเนี่ยให้มาที่ขีด3ขีดใช่ไหมฮะมีขีด3ขีดด้านล่างอยู่
เป็นไอคอนนี้นะฮะ
นี่นะ
อยู่ริมสุดนี่นะฮะ
ริมสุดตรงนี้เลยนะ
คลิกเข้าไปฮะ
คลิกเข้าไปปุ้งจากนั้นเนี่ยให้มาที่คำสั่งข้อมูลเชิงลึก
ครับ
เพราะเราอยากรู้ข้อมูลเชิงลึกมันเป็นยังไงเราก็คลิกเข้าไปใช่ไหมครับ
ครับ
รอแป๊บนึงนะครับ นี่ครับมันก็จะขึ้นมาเลย
นี่
มันจะวิเคราะห์ให้เราเลย
นี่คือข้อมูลเชิงลึกที่ครับที่แบบว่าหลังบ้านเรานะครับเป็นข้อมูลสถิติอันนี้เรียวนะของจริงนะฮะ
ครับ
ของผมเนี่ยนะครับมีใน28วันที่ผ่านมา
อ่า
มีคนเข้าถึงประมาณ
13 ล้าน
13ล้านคน
ครับ
นะครับ สีแดงข้างล่างเนี่ยนะครับ
สีแดงบอกว่ามันลดลงมานะ 3% น่ะ
โอ้คนเยอะมานะ คุณยุงคุณปรับปรุงนะ
ครับ
คุณควรโพสต์คอนเทนต์เยอะกว่านี้นะ
อืม
คุณควร Live สดมากกว่านี้นะจะได้เขียวกลับมาเปอร์เซ็นต์ในการมองเห็นเนี่ยมันควรจะเขียวนะครับ
ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ของผมเนี่ยโดน Facebook เขาบอกว่าแนะนำว่าเฮ้ยทำมากขึ้นดีไหมดีมาก
ดีมาก
การทำให้ Facebook เนี่ยถ้าโดนเตือนว่าแดงเนี่ยนะครับถ้าเราทำให้มันเขียวได้เนี่ย Facebook ของเราจะเดินเติบโตดีมากนะครับโอเคแค่นี้เองนะครับอ่ะดูอะไรได้อีก
ใช่ครับ สามารถดูเนื้อหาแต่ละโพสต์ได้ด้วยว่ามีคนเข้าถึงเท่าไหร่
นี่ดูนะฮะการที่เราได้รู้ข้อมูลนะว่าแต่ละโพสต์เนี่ยมีข้อมูลการเข้าถึงข้อมูลคนกดไลค์นะครับมีอันไหนดีอันไหนไม่ดีเราจะได้ปรับปรุงการทำคอนเทนต์ของเราเช่นยกตัวอย่างฮะ
ใช่ครับ
Live สดเมื่อวานเนี่ยโอ้โหคนเข้าถึงเยอะเลยแต่
ครับ
Live สดวันนี้ไม่ค่อยมีคนดูเลยมันเพราะอะไรนะโอเคก็สามารถกลับไปวิเคราะห์ได้
อืม ใช่ครับ
เก็ตไหมฮะอันไหนดีก็ทำต่อทำต่อไปเรื่อยๆทำต่อทำให้มันดีขึ้นอันไหนไม่ดีเราก็เปลี่ยนวิธีในการทำนั่นเองนะครับโอเคมาดูกันอ่ะสมมตินี่แฟนเพจของผม
ใช่ครับ สมมุตินี่เข้ามาของพี่ยุงเป็นเนื้อหา
โอ้โหมีโพสต์หนึ่ง
นี่โพสต์หนึ่งขึ้นมาเลยเนี่ย
คนดู4ล้านคน
อ่า
โอ้เข้าถึง4ล้านคน แสดงว่าแฟนเพจผมเนี่ยคนชอบดู Live สดกัน
ใช่ครับ
ดังนั้นผมต้องบุก Live สดเยอะๆการเข้าถึงในต่อเดือนเนี่ย
ก็คือเน้นทำ Live สดเลย ครับ
ใน1เดือนเนี่ยมันจะได้เยอะๆอัตราการเติบโตของเพจเนี่ยคนเห็นเยอะโอกาสในการขายการซื้อก็ง่ายขึ้นนั่นเอง
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
และนี่คือข้อดีของ Business Suite ที่คุณจะได้รู้ข้อมูลเชิงลึกหลังบ้านแบบนี่เลยเข้าไปดู
นี่เลย
กี่ตัวก็ได้
นี่เลยมีกี่โพสต์ก็ได้ขึ้นมาเนี่ยเลือกสามารถเลือกได้เลย
นี่ เราจะได้ปรับปรุงพัฒนาคอนเทนต์เราให้ดีเสิร์ฟลูกค้าในอนาคตครับ
ครับ
และข้อสุดท้ายนะครับ เนื่องจากไอ้ Business Suite เนี่ยนะครับมันเป็นแอปพลิเคชันที่แยกออกมาต่างหากนะครับ
ครับ
ดังนั้นมันจึงสามารถจัดการแฟนเพจเราให้ง่ายขึ้นนะครับเอาง่ายๆเวลา Facebook เนี่ยสำหรับผมนะแอปพลิเคชัน Facebook อ่ะผมจะเอาไว้ดู
ครับอืม
เอาไว้ส่อง
อืม
เอาไว้ส่องชาวบ้าน
ครับ
เอาไว้เขาเรียกว่าหาข้อมูลแต่เวลาผมมาโพสต์นะครับคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็น
อืม
Live สดไม่ว่าจะเป็นวิดีโอโพสต์ภาพนิ่งผมจะใช้เจ้า
ครับ
Business Suite นะครับในการทำงานนะครับเข้าใจตามนี้นะฮะ Facebook แอปพลิเคชัน Facebook ธรรมดาเนี่ยเอาไว้ส่องชาวบ้านเอาไว้หาข้อมูลนะครับส่วน
ครับ อืม
Business Suite เอาไว้โพสต์เอาไว้จัดการข้อมูลเราแล้วก็ไปดูเรียกว่าอะไรเอาไว้ตั้งค่า
อ่าอ่า
เอาไว้ดูข้อมูลเชิงลึกเพื่อพัฒนานะครับคอนเทนต์ของเราในอนาคตนั่นเองไปดาวน์โหลดไอ้เจ้า
ครับ
Meta Business Suite เนี่ยมาใช้กันซะ
ครับ
นะครับจำเป็นมากๆนักไลฟ์ทุกคนอันนี้บังคับเลยไปดาวน์โหลดมาแล้วเดี๋ยวในอนาคตเราจะสอนใช้มันอย่างเต็มประสิทธิภาพ
Getfin สร้างเส้นทางมาวินให้ทุกคนมีแต่ได้